โรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัย บ้านหาดสูง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีห้องเรียนปกติจำนวน ยี่สิบหก ห้องเรียน และห้องเรียนสองภาษา เอ็ม อี พี Mini English Program ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง จำนวน สอง ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานของดรอารีวรรณชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางอนุธิดากันจันยา และนายสันติภาพอุดมมงคล รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่สิบหก คน ที่ร่วมดำเนินการอย่างเข้มแข็ง ภายใต้จุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สุขทู ของดรประเสริฐจันแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพั สิบเก้า โรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัย บ้านหาดสูง ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง โดยจัดกลุ่มนักเรียนเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามสภาพความพร้อมของพื้นที่ และความพร้อมด้านอุปกรณ์การเรียนของนักเรียน ตามรูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง On Air นักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์การเรียน แต่มีความพร้อมของเครื่องรับโทรทัศน์ และตัวรับสัญญาณดาวเทียม ทางโรงเรียนได้จัดทำใบงาน ใบความรู้ให้กับนักเรียน ได้เรียนรู้ด้วยสื่อการเรียนรู้ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี รูปแบบที่สอง ออนไลน์ นักเรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์การเรียน ระบบอินเทอร์เน็ต และมีทักษะการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ดี ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยใช้โปรแกรม Google Meet Zoom หรือโปรแกรม ไลน์
อ่ะ ข้อ สามสิบห้า ถึงข้อ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ ข้อ สามสิบห้า ให้ทุกคนชูกระดาษคำตอบขึ้นมาเลยค่ะ ข้อ สามสิบห้า อย่าเพิ่งปิดกล้องนะคะ อย่าเพิ่งปิดกล้องนะคะ
รูปแบบที่สาม On Demand สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมในด้านอุปกรณ์การเรียนและอินเทอร์เน็ต ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook โดยการส่งเอกสารใบงาน ลิงก์ YouTube หรือลิงก์การสอนของครู เพื่อให้นักเรียนสามารถดาวน์โหลดมาเรียนรู้ และทบทวนเนื้อหาย้อนหลังได้ รูปแบบที่สี่ On Hand สำหรับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทางโรงเรียนได้จัดส่งใบความรู้ ใบงาน และแบบฝึกหัด โดยครูประจำชั้นได้จัดส่งไปที่บ้านของนักเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งสี่รูปแบบ โดยได้รับการสนับสนุน แนะนำ และนิเทศกำกับติดตามให้กำลังใจ โดยท่านดอกเตอร์ประเสริฐจันแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัย บ้านหาดสูง ไม่ได้รับผลกระทบจากการปิดเรียน เพื่อป้องกันโรคระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยคุณครูได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องตามหลักสูตร และเนื้อหาตามตารางสอนเป็นประจำทุกวัน